เอกภาพระหว่างพี่น้องซุนนีและชีอะห์ หลายหลายคน ยังเข้าใจผิดอย่างมากมายว่าคิดว่าเป็นเรื่องตักกียะห์คิดว่าเป็นเรื่องการเมือง เรื่องนี้เพิ่งเกิดขึ้น หลังจากที่ท่านอิหม่ามโคมินี ริซวานุลลอฮ์ตาลาอะลัย ได้ประสบความสำเร็จในการสถาปนารัฐอิสลามแห่งอิหร่านขึ้นมาโคมินีหรือว่าพวกชีอะห์ต้องการพวก ทั้งโลกอิสลามก็เลย ออกเรื่องเอกภาพขึ้นมาออกเรื่องวาดัตขึ้นมา เอกภาพระหว่างซุนนีชีอะห์ท่านอิหม่ามญะฟัรอัสซอดิกอะลัยฮิสสลามเป็นผู้วางรากฐานในเรื่องนี้ท่านอิหม่ามบอกว่ามัน ซอลลามะอะฮุมใครก็ตามแต่หมายถึงชีอะห์ที่ได้ละหมาดกับพวกเขามาอะฮุมหมายถึงพวกพี่น้องซุนนะห์ กะอันนะมา ซอลลาฟีบัยติรอซูลิลลาห์ ใครที่ได้ละหมาดร่วมกับพวกเขาเหมือนกับเขาได้ละหมาดอยู่ ในบ้านของท่านนบี เราไม่มีสิทธิ์ไปพูดจาเลอะเทอะจับจ้วงจะพูดอะกีดะห์อะไรมั่วๆไปเพื่อให้เกิดประเด็นของการถกเถียง ไม่ได้รับอนุญาต ทั้งอิหม่ามโคมินีทั้งอิหม่ามข้าไม่บอกเลยลิ้นแบบนี้คือลิ้นของศัตรู ไม่ใช่ลิ้นของซุนนีและก็ไม่ใช่ลิ้นของ ชีอะห์แต่มันคือลิ้นของศัตรูจริงๆแล้วมันคือลิ้นของอิบลิส ลิ้นที่สร้างความเข้าใจผิดลิ้นที่สร้างความบาดหมางลิ้นที่สร้างความศัตรูระหว่างพี่น้องซุนนีและชีอะห์ไม่ได้มีประโยชน์อะไร แทนที่จะเป็นเรื่องที่ทะเลาะกัน อิหม่ามโคมินีกลับรวม 12 ถึง 17 เป็นเรื่องเดียวกันคือกลายเป็นสัปดาห์แห่ง เอกภาพและเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเป็นอย่างมากพี่น้อง เรื่องมีคำสั่งอีกมากมายเมื่อเขาป่วยจงมาเยี่ยมพวกเขาเขาจากโลกนี้ไปจงร่วมใน ญะนาซะห์ของพวกเขาบรรดาอิมะไม่เคยสอน ให้เราปลีกตัวไม่เคยสอนให้เราแยกออกจาก พี่น้องชาวมุสลิม